สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เดือนศรีราชา
อ่านี่ก็
สามสาวสามส
สาว
สาม
วนะค
ชลบุร
สาว
ะ
ีค่ะใครอยาก รู้จักพวกเราบ้างไหม
อ่า
<laughs> พวกเราสาวสาวสาวเหลือน้อย
ของ ของเราสาวสาวเหลือน้อยแต่ว่าไม่ธรรมดานะ
สาวเหลือน้อย สาวเหลือน้อยแต่มีคุณภาพนะคะ
อันนะ
เนี่ย
คุณภาพครับจอ
ครับจอ
จอครับแก้ว
เต็มที่เต็มที่
ครับแก้วครับจอ เออ
สนุกสนุกการทำงานสนุกอิ่ม
อ่า
ได้เที่ยวนะ
อืม
อืม
คะ ยามที่เรามีอายุแล้วเราก็หาความสุขใส่ตัวเยอะๆนะคะเพราะเวลาพว่กเรานับถอยหลังวันทุกวันนะคะ
ใช ถูกต้อง
เอ้พี่เล็ก
อืม
มารู้จัก ไอ้ Top Up Tourist ได้ไงเนี่ย
อ่ะ ก็2 เดือนน้องสาวแนะนำโค้ชนานามา
เหรอ อ๋อนี่
อือฮึ
ใช่
นานา
ใช่ใช่
เพราะว่า
เป็นคนแนะนำ
เพราะว่า early มา5-6 ปีก็นั่งเหงาอยู่ที่บ้านแหละนั่งเหงานั่งนั่งทำการฝีมือไปเรื่อยก็ดูดูละครดูอะไรไปมันฆ่าเวลาไปแต่ละวันแต่ละวันแต่พอมารู้
อ่า เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนาะคนสูงวัย มันหายใจทิ้งใช่ไหม
อืมแต่พอมารู้จักบริษัทนี้แล้วอุ๊ยมันเป็นไปได้เอาเลยสมัครเลยไม่สนใจอะไรละสมัครเพราะอะไร
มันหายใจทิ้ง อ่า
ใช่
เพราะเราต้องการเที่ยวเรา
อ่า
ต้องการเจอเพื่อนเราจะได้ไม่เหงาอยู่กับบ้านใช
อ่า อ่า เห็นไหม
อันนี้ถูกต้อง
่ใช่
เออมันมีความสนุกสนานใช่ไหมเวลาที่เราเข้ามา
ใช่ใช่แค่สองเดือนที่เข้ามา
ใน Top Up Tourist เนี่ย
แค่2 เดือนที่เข้ามาความรู้สึกเหมือนเข้ามาเป็น10 ปี
ใช่
อ่า
สนุกสนานทุก
อ่า
มีเพื่อนกี่คนมีเพื่อนกี่คน
อย่าง อุ้ยทั่วประเทศค่ะอื
เออนั่นเห็นไหม
อืม
ม
กี่จังหวัดคะ
แต่จังหวัดไหน
โอ
เราไป
อ่า
้ยทุกจังหวัดเลยค่ะวันนั้นไปสัมมนาที่ระยองนะคะเจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาจากภูเก็ตมา
อ่า อ่าสนุกไหมสนุกโอ้โห
สนุกมาจากอุดรมาจาก
เนี่ย
ถ่ายรูปสวยด้วยใช่ไหมเจอหนุ่มๆสาวๆด้วยไหม
เชียงใหม่ใช่ใช่ นั่นแหละ เจอเยอะหนุ่มๆเจอเยอะหนุ่มๆแต่เขามีครอบครัวแล้วค่ะ
เพียบเพียบเออ เออเป็นไงงานวันนั้น
<laughs> เอาเหรอ
ฮะ
เป็นไงบ้างที่ท่านประธานจัดให้แล้วก็
ฮะ สนุกมากสนุก
กินอาหารกินอาหารเป็นไงบ้าง
อุ้ยบอกจะลดความอ้วนลดไม่ได้แล้วค่ะ
คือพี่เล็กนะคะคือพี่เล็กเนี่ยคือพี่เล็กอ่ะ
อ่า
เนาะไม่เป็นไรเราก็เป็นกำลังใจให้พี่เล็กเสมอนะคะบอกพี่
เออ เออ
ใช
เล็กไม่เป็น่ไรวันนี้นะคะกินไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยลดอ่
พรุ่งนี้ค่อยลดค่ะพ
ก็เคยลด
า
รุ่งนี้ค่อยลด
เคยพรุ่งนี้ก็เคยลด
เออพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้อีกนะคะ
ใครใครบ้างใครบ้างเห็นอาหารอร่อยๆแล้วจะไม่มองโถ
อ่าโอ้โห
ไม่กินก็จะเสียดายเนาะ
คุ้มค่าคุ้ม
ใช่
<laughs>
ค่ามากๆเลยนะคะไป
ใช่ พรุ่งนี้ค่อยลดพรุ่งนี้ค่อยลด
งานสัมมนานะคะของ
อ่าอ้วนก็ทำงานได้ค่ะ
บริษัท Top Up Tourist เนาะท่านประธานจัดให้แบบอย่าง
ใช่ ใช่
เลิศ
ดีมากเลยเนาะแล้วเราก็มีความรู้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะเวลาที่เราเข้าไปสัมมนาเนาะก็เราได้ความรู้อะไรมามากมาย
เลิศเลยใช่ ใช่ ท่านประธานก็ให้เราตั้งเป้าหมายแล้วความเราต้องมีความเชื่อด้วยวันเนี้ย ก็คืออาจจะพูดตรงนี้เลยนะว่าท่านประธานน่ารักมากเราก็ได้ท่านประธานสัมภาษณ์เราเนาะสองคนในการที่ไปครั้งนี้เราก็บอกว่าเราได้อะไรเยอะมากเลยเราได้มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เรามีพลังในการที่จะทำงานในการที่จะเดินหน้าถามว่าวันนี้เราจะมีธุรกิจอะไรคะที่เหมาะกับพวกเรา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่วัยแบบนี้เนาะ
<laughs> นะคะ ใช่
พี่เดือนเองเนี่ย62นะแล้วเรื่องโทรศัพท์เนี่ยพี่เดือนคือแบบว่าไม่รู้เรื่องเลยเนาะแล้วแต่พอว่าเราได้เข้ามาที่บริษัท
และ อ่าฮะ อืม
Top Up Tourist เนี่ย เดี๋ยวนี้เรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยพี่เดือนสามารถที่จะโพสต์เฟซบุ๊กได้นะทำรูปได้นะคะทำคลิปตัดต่อได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะออกไลฟ์กล้องตอนนี้ได้เนี่ย
ใช่ อือฮึ อ่าปกติที่จะไม่กล้ากันเลยนะคะแล้วก็เราทำให้เราหนึ่งมีความมั่นใจหนึ่งเราได้เพื่อนได้
อ่า ค่ะ
เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนไม่เล่นโทรศัพท์อะแค่ดู
รู้จักคนมากขึ้น
YouTube แล้วก็นิดๆ
อ่า
อ่าโทรออก
หน่อยๆอะไรอะไรก็ไม่เป็นโทร
โทรออกอย่างเดียวอ่าฮะ
ออกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวนี้นะพยายามจะเรียนรู้ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะโทร่ศัพท์นี่แหละที่ทำให้เรามีรายได้ในอนาคต
ใช โลกกว้างด้วย
อ่าโลกกว้างขึ้น
ใช่ใช่
โลกกว้างขึ้น
ใช่
อ่า
นะใช่ไหมคะ
เขาก็มีเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะมันมีเยอะที่เรายังไม่รู้ในโทรศัพท์อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นั่นแหละค่ะ
อ่
เราได้
อืม
า
พัฒนาสมองเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ดีกว่าที่เราจะแบบว่าเป็นคนสูงวัยแล้วก็แค่แบบ
อืม อืม
เลี้ยงหลานเล็กๆหรือว่าปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ ใช่ไม่หรอกเราจะได้ไม่ต้องอายเด็กๆลูกๆหลานๆไงเด็กๆเขาเก่งกว่าเรา
อ่า
ที่นี่ให้ทุกอย่างเลยค่ะให้ทั้งความรู้ให้ทั้งเพื่อนให้ทุกสิ่งเลยนะคะ
เยอะนะ ใช่ อืม อืม
อยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้เนาะได้มีโอกาสเหมือนพวก
อืม
ใช
เรานะคะหรือมาร่วมทีมกับเรา
่
อืม
ก็ได้นะคะทีมชาวชลบุรีนะ
ค่ะ ชลบุรี
ค่
คะ
ค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้เออฮะ
ฝากไว้ที่นี้เพราะว่าเดี๋ยว เวลามันเต็มพอดีเลยขอบคุณ
จ้าจ้า
โอเค
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
อีกคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเนาะ